อ่าสำหรับใครที่เข้ามาใหม่นะครับ ตอนนี้เรากำลังพูดคุยกับเจ้าของเพจ New Normal Skill นะครับ ก็มีหนังสือมีตำราขายนะครับ แล้วก็ตอนนี้กำลังพูดถึงประสบการณ์อะไรที่ผ่านมาที่เคยล้มเหลวมาก่อน แล้วก็กับเออช่วงระหว่างล้มเหลวเนี่ย เห็นคุยว่าแบบอ่านหนังสือแบบคือถ้ามีคำว่าหุ้นเนี่ย ซื้ออ่านกันหมดเลยทั้งคู่เลยป่ะครับ ทุกแบบเลยไหม
อ่ะคอร์สก่อน
ผมซื้อเยอะมากอ่านไม่หมดครับ
อืม อืม
<laughs> มันอ่าน
ทุกแนวเลยไหม ทั้งเทคนิคอลอืม
ทุกแนวครับทุกแนว ทุกแนวครับก็คือทั้งเทคนิคอลทั้งเอ่อพวก fundamental พวกเนี้ยผม fundamental อ่านจะไม่ค่อยเข้าหัวเท่าไหร่เพราะว่ามันมันมันเหมือนไม่ถูกจริตแต่ถ้าเกิดเป็นแนวคิดเนี่ยจะชอบ
อืม
นะครับส่วนหนังสือที่ชอบที่สุดเลยก็คือก็ของมาร์กแหละครับ
อ่า
สามเล่มก็อ่านหมด
เส้นตุ๋ยเหมือนกันไหมครับอ่า
ครับมาร์คมาเนเวนี่เนี่ย
ของผมของผมอะของผมจริงๆผมไม่ได้ออกจากตลาดหุ้นเลยครับผมเล่นไปเรื่อยๆเลยครับแต่ว่าผมอะคอร์สอะเจ๊งรอบเดียวแต่ผมอะเจ๊งสองรอบ
อืมฮึ
ผมเจ๊งรอบแรกคือหุ้นตั้งแต่ บี เอ็ม ซี แอล ครับที่เป็นแบมตอนไอ้ที่เป็นที่เป็น
ครับ
บี เอ็ม ตอนนี้ครับ
บี เอ็ม ครับ
เออผมเจ๊งตั้งแต่ บี เอ็ม ซี แอล ตอนแรกหลังน้ำท่วมเลยครับคนอื่นรวยผมผมเจ๊ง
ครับ
พอไปซื้อพอไปซื้อปลายดอยแล้วเนาะรอบที่สองรอบที่สองก็รอบแรกเข้าได้เงินประมาณสักสองแสนมั้งครับ
ครับ
หายไปห้าหมื่นก็นั่งเครียดอยู่อะตอนนั้นอยู่ปีสี่เอง
อืม อืม
นั่งเครียดอยู่เลยโอ้ยตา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 ยก็ไปนั่งอ่านหนังสือแบบดอกเตอร์นิเวศไปนั่งอ่านหนังสือแบบวอร์เรนบัฟเฟตอะไรเงี้ยผมจะเป็นผมยังผมอะโชคดีตรงที่ผมอะเจอแนวที่ตัวเองชอบตั้งแต่วันแรกๆที่เล่นหุ้นเลยแต่เวลาเจอแนวเสร็จปุ๊บมันทำได้ไม่เหมือนแนวที่เขาทำดันไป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 คิดเองเออเองซะเยอะก็เลยเจ๊งรอบแรกส่วนรอบสองก็คืออ่านหนังสือมาเยอะแล้วล่ะอ่านเยอะก็อ่านเป็นโหหลายสิบเล่มครับอ่านเกี่ยวกับตำราพวกนี้แหละ
อืม ครับ
วี ไอ นี่แหละแต่ก็ยังไม่ค่อย get จนมาเจ๊งรอบสองเนี่ย get เลยเออก็ก็ก็
แล้ว
Beauty โดนไป เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ทำไมถึงถึงถึง get pop beauty ฮะแชร์นิดนึง
get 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 เพราะ Beauty ตรงที่แบบผมผมผมอย่างที่ผมเรียนผมอย่างที่ผมพูดไปตะกี้เนาะผมจะมีอยู่สามกรณีที่ผมจะซื้อหุ้นคือ worst basic แล้วก็แล้วก็ bias เนาะใช่ใช่ใช่แต่ตอนนั้นนะผมไม่มีเรื่องพวกนี้เลยผมมีอยู่อย่างเดียวคือจินตนาการในการซื้อหุ้น
จินตนาการ อ่า ครับ
ผมผมจินตนาการว่า Beauty มันต้องไปเท่านั้นเท่านี้ซื้อเท่าไหร่ผมไม่สนใจ
อืม
แต่เราอะเรายังทะนงตัวว่าเราเป็น บี ไอ แต่ซื้อเท่าไหร่ไม่สนใจแต่ตัวเนี้ยมันเป็นหุ้นพื้นฐานที่ดีมากๆตอนนั้นรู้สึก Market Cap จะประมาณสักแสนล้านถึงไม่ถึงไม่รู้ผมจำไม่ได้ละแสนล้านมั้ง
ครับ อืม
ผมนี่เอาไปเทียบกับพวกแบบ L'Oreal เลยเอาไปเทียบแบบพวกแบบระดับบิ๊กๆเลยว่าเอ้ย
อืม
L'Oreal อ่ะ ตอนนั้นจีนกับอเมริกาก็มีปัญหากัน beauty ถ้าเข้าไปตลาดนี้ได้นะ ขายเมืองจีนนะคิดดู คนไทยมี หกสิบ ล้านคนเมืองจีนมี พันสองร้อย โอ้โห บาบลาบาบลาเข้ามาเต็มหัวเลย จินตนาการเต็มไปหมดเลย มันต้องโตอย่างนั้น
ครับ
มันต้องโตอย่างนี้สราคาไม่สนใจ ซื้อตอนนั้นซื้อที่ไม้แรกรู้จำได้เลย
อืม
ยี่สิบ ยี่สิบบาท แล้วก็
อ
แต่แต่
ลากซื้อ
า
จริงๆแล้วก็ไม่เคยใช้มัสคาร่าอะไรเลยใช่ไหมคะ
ไม่เคยเลยครับ ไม่ ไม่
<laughs>
ไม่เคยเดินร้านเครื่องสำอางด้วยซ้ำ ยังไม่รู้เลยมัสคาร่าคืออะไร
ค่ะ อ่า
อืม
<chuckles> และเออ แต่ผมก็ซื้อ ซื้อ ซื้อด้วยความที่แบบ ด้วยความที่ผมบอกว่าผมค่อนข้างเข้าใจธุรกิจค้าขาย ผมก็จะไปไอเนี้ย แล้ว margin มันดีดี โอ้โห ธุรกิจอะไรใน net margin สามสิบ บ้าบอขายของอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ตอนนั้นนะ
อืม
คิด คิดไปคิดมา โอ้โห ต้องซื้อ ยังไงก็ต้องซื้อ ยี่สิบบาท ซื้อตอนเนี้ยมันก็แค่หลุม
อืม
ตอนนั้นนะนะ อาจจะคิดว่าไปนู่นร้อยนู่นแหละ
อา
หลุมของเรา
ซื้อตรงนี้ซื้อซื้อ ซื้อซื้อไปเถอะ แล้วมันก็ยี่สิบ แล้วก็ไปซื้อยี่สิบสอง แล้วก็ไปซื้อยี่สิบสี่ จนวันที่มันถึงยี่สิบห้าบาท
ครับ
แล้วมันก็ตกลงมา เหลือยี่สิบสาม ยี่สิบสอง ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบ เหลือสิบเก้า สิบแปด ผมก็ยังคิดอยู่เสมอ แม่ตกลงมา นี่มันนี่มัน
ของถูก
นี่มันของถูกชัดๆ พวกนี้นี่โง่จริงๆเลยไม่รู้จักของถูก
ขายทำไม อา
ใช่ซื้อต่ออัดอีก
แล้วตอนตอนตอนนั้นพี่ตุ๋ยมีแบบดู พี อี ดูอะไรแล้วยังคะดูแบบว่าเอ้ยมันยังคุ้มราคาอยู่ไหมอะไรอย่างเงี้ยอ่า
ดู ดูดู ดู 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 ดูแล้วครับ แต่ว่าจินตนาการผมไปกว่า ไกลกว่า พี อี ที่มันเป็น
ก็ แหมคนจีนตั้งสี่พันล้านอะไรอย่างเงี้ยเลยใช่ไหม
ใช่ โอ้โห ผมจินตนาการกำไรต้องเท่านู้นเท่านี้เท่านี้ โอ้โห ซื้อไปเรียบร้อยเลยครับ จากวันนั้นคือ สิบแปด บาท แล้วเหลือ สิบเจ็ด สิบหก สิบห้า ก็ยังซื้ออีก จนมีข่าวออกมาปึ้งจบเลยครับ จีนตั้งกำแพงภาษีการนำเข้าสินค้าเครื่องสำอางจากประเทศไทย ตายเลยครับ
ตอน
ขายเลย
ตั้งแต่วันนั้น
ตอนนั้นกี่บาทแล้วอะตอนตอนที่ได้ข่าวตัวนั้น
ตอนนั้นเหลือประมาณสัก ตอนนั้นจริงๆอ่ะได้ข่าวแล้วตั้งแต่ สิบแปด บาท แต่ยังซื้ออยู่ ยังไม่คิด
แต่แต่ยังเชื่อมั่นอยู่
ยังเชื่อมั่นมากๆว่าผู้บริหารก็พูดดีนู่นนั่นว่ากันไป จริงๆเพื่อนในกลุ่มก็เตือนคนหนึ่งแล้วครับ เฮ้ย ยังจะซื้ออีกทำไมวะเนี่ย กราฟมันหลุดไม่รู้จะหลุดยังไงแล้วออกได้แล้ว ผมก็ เอ้ย เนี่ยกราฟหลุดนี่แหละ มันหลอกสายกราฟ เดี๋ยวมันก็ขึ้น เชื่อแบบ เชื่อแบบคิดเข้าข้างตัวเองทุกอย่าง เออ แล้วแบบพอข่าวออกก็ยังไม่เชื่อข่าวอีก ก็มันจะมีผลกระทบอะไรนักหนา อะไรประมาณนี้เนาะ แล้วจนเหลือ สิบห้า บาท จน จนเหลือ สิบ บาท แบบหน้าชาเลยครับ กำไรติดลบ
หายไปห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อืม
กำไรติดลบ ความจริงเริ่มแบบ เริ่ม เริ่มประจักษ์ เริ่มเห็นละ ว่าไอ้สิ่งที่เราคิด
อ๋อตอนตอนตอนนั้นก็ยังกำไรอยู่แต่ว่ายังไม่ออก
ไม่ใช่กำไรครับ
กำไรติดลบ
ขาดทุน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่นี่
หมายถึงผมมาขาดทุน
อ๋อ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วงบการเงินก็ขาดทุนละ
อ๋อค่ะ
แล้วแล้วหุ้นมันก็ ก็ ก็ไหลลงตาม ตาม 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 เขาเรียกว่าอะไร งบการเงินอะเนาะ เพราะว่าด้วย พี อี ที่มันแพง แล้ว
ความจริงมันก็ออกมาแล้ว
กำไรมันสวนทาง ใช่ ความจริงมันออก แล้วผมก็แบบ เหลือ สิบ บาท
ทำทำใจได้ตอนไหนคะพี่ที่แบบคัดดีกว่าอะไรเงี้ย
เอ่อ ถ้า ถ้าเป็นพอร์ต พอร์ตตัวเอง พอร์ตใหญ่อะ ทำใจได้ตอน สิบสอง บาท แต่
ค่ะ
แปลว่ามีพอร์ตที่บ้านเหรอ
ไอ้พอร์ต ประมาณนั้นมีพอร์ตแอบเก็บ มีพอร์ตแบบลึกๆว่าเชื่อว่า
พอร์ตแอบเมียเหรอพี่
ยังมีความ ไม่ใช่ ไม่ใช่ เป็นพอร์ต เป็นพอร์ตเล่นให้ครอบครัว อ่าฮะ เป็นพอร์ตเล่นให้แบบที่บ้านอะไรอย่างเงี้ย เล่นแบบเนี้ย ยังมีพอร์ตแอบเชื่อ เชื่อว่ามันจะกลับมาได้ ไหลไปเหลือห้าบาทผมยังซื้อเลยตอนนั้นอ่ะ เออ จนวันหนึ่งมันเหลือบาท
อืมค่ะ
มันเหลือบาท บาท บาทยี่สิบ
แต่ตอนนั้นก็ไม่ได้เล่นด้วยหูแล้วใช่ไหมพี่แต่ว่าจินตนาการมันเยอะ
คือทุน ใช่ แล้วก็เชื่อ ผมอะ ผมไม่ค่อยเล่นหุ้นด้วยหูตั้งแต่แรกๆแล้วครับ แต่ว่าจินตนาการผมมันเยอะเกินไปครับ
อืมอืม
มันเยอะเกินความเป็นจริง
แล้วก็เรา เราไม่แน่นกราฟด้วยไหมคือเราแบบไม่เปิดกราฟเลยเราก็เลยแบบไม่เชื่อกราฟเลย
ด้วย ด้วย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  ด้วยเลยครับ ด้วยเลย
อันนี้อันอันนี้แอบแทรกคำถามนิดนึง
คือไม่รู้
ถ้าพรุ่งถ้าวันจันทร์เนี้ย เอ เอส มันแบบกราฟเสียทรงเลยตุ้มเลยเนี่ยพี่ออกไหม โดยไม่มีข่าวอะไรเลยนะ
เอ่อ
อยู่ดีๆตุ้มลงมาเก้าบาทอย่างเงี้ยออกไหม
มันต้องดูที่ต้นทุนนะ ถ้าต้นทุนผมอะ ตอนเนี้ย ผมคิดว่าผมไม่ออก เพราะว่าต้นทุน เพราะต้นทุนผม
ต้นทุนเรายังไอ้นี่อยู่เนาะเอาเอา
ค่อนข้าง ค่อนข้างดี
เอาหลุดสองร้อยวันละกันอย่าว่าราคาเลยหลุดสองร้อยวันอยู่ดีๆปลื้ดลงมาเลยไม่มีข่าวไม่มีอะไรเลย
แต่ถ้า ถ้าเป็นเทียนตุ๋ยอะอาจจะไม่ออกแต่ถ้าเป็นควอดอะน่าจะออกใช่ไหมครับควอด
อืม
ก็หนึ่งช่องอะครับ
<laughs> หนึ่งหนึ่งช่องจากเต็มเนาะโอเค
ผมตั้งไว้อยู่แล้ว ใช่อย่างน้อยกำไรหนึ่งช่อง
โอ้ยกว่าจะมาหนึ่งช่องเหนือทุนควอดนี่คือตายทั้งตลาดแล้ว
อืมอืม
ก็ใช่ใช่ครับก็คือผมถ้าผมออกอะคือ
อืมอืมอืม ก็เป็นบิวตี้สองไป
ตลาดต้องยับมาก กราฟพัง
อืมอันอันนี้อันนี้แค่ถามเอาไอเดียว่าจากประสบการณ์ที่เราโดนบิวตี้ไปแล้วอะถ้ามาเจอกับหุ้นลูกรัก เอ เอส อีกสักรอบหนึ่งแล้วเราก็มีความรู้เรื่องกราฟแล้วเนี่ย เรายังจะทำดำเนินต่อไปยังไงอันอันอันนี้แค่สมมุติอะค่ะพี่ไม่ไม่ต้องคิดเยอะก็ได้
ครับ เอาตรงๆเลยนะ กราฟตอนนี้ผมก็ดูไม่เป็นครับ ใช้เพื่อนในกลุ่มดูครับ
เหมือนครับ
อืม มีเพื่อนมีทีมงานช่วย
แต่เวลาเพื่อนบอกก็ไม่เชื่อใช่ไหมคะ
เชื่ออยู่ครับมันเชื่ออยู่ครับ
ก็เชื่อเชื่อเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้เชื่อแล้ว เดี๋ยวนี้เชื่อ
<laughs>
โอเค
แล้วว่า ว่า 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 ว่ากราฟตัดลงแล้วกราฟมันกำลังสะสมกำลังคืออะไร
อ่า
แต่ก่อนไม่รู้เรื่องเลย แต่ก่อนนี่ไม่สนใจเลย แต่ตอนนี้แบบ เอ้ย เพื่อนบอก เฮ้ย กราฟเริ่มดีแล้วนะเว้ย อะไรอย่างงี้ ก็เป็นแบบ เฮ้ย อย่างงี้ต้องเข้าอีกสักนิดนึงนะ อะไรอย่างงี้ประมาณนี้ ครับ
ก็ก็คือมีมือซ้ายมือขวาสลับกันเนาะดีจังเลย
อย่างพื้นฐานหุ้นนะครับ
ใช่ครับ แล้วช่วยๆกันครับ
ใช่ครับช่วยช่วยกัน
อยากอยากได้ลูกเชียร์สักคนหนึ่งไหมคะ
<laughs> อย่างแบบ
ความรู้ไม่มี
<chuckles>
<laughs>
ลก <laughs> อย่างพื้นฐานหุ้นผมบางทีขี้เกียจดูครับเจอกราฟสวยเฮ้ยตัวนี้กราฟมันสวยมากเลยว่ะก็โยนให้เซียนตุยเลยว่าไปดูดิเจาะมาดิ ว่าว่าพื้นฐานเป็นยังไงอนาคตสดใสไหมอย่างเงี้ยครับ
อ่าแต่ทั้งสองคนจะมีล็อกกำไรบางส่วนไหมฮะเท่าที่เคยคุยก็จะมีล็อก แบ่งกำไร มีไหม
เนี่ยหมายถึงยังไงครับ
อ่าหุ้นที่ขึ้นไปแล้วอะครับก็คือเมื่อกี้ที่จะตอบคำถามของเจนกอะไรเงี้ยนิดนึงว่าแบบมีมีมีล็อกกำไรบางส่วนไหม
อ๋อ ก็มีวิธีล็อกกำไรที่ต่างกัน อย่างของผมก็คือ อี เอ็ม เอสามสิบห้า
อืม
ครับ หลุดมาก็ต้องขายแล้วครับ
อืม ครับอันนี้เหมือน
อ๋อ เขาเขาถ้าเขาวิ่งขึ้นตลอดอ่ะไม่มีขายใช่ไหมนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยอ่า
ครับ แล้วก็ ใช่
อ๋อไม่ไม่ที่ที่ที่ตอบคำถามถามเจนกว่าแบบถ้าสมมติมันลงมาเยอะขนาดแบบจะหลุดสองหลุดสองร้อยอะไรเงี้ยครับก็คือหมายถึงว่าคอร์สก็ระหว่างทางเขาก็จะมีแบบ
อ๋อ ถึงเป้าเหรอครับ ผมน่าจะออกตั้งนานแล้วครับดังนั้นถ้า
ออกก่อน
เขา
มันจะหลุดสอง
อืม
วัดอยู่ที่สามสิบห้าเนาะต้องต้องถามพี่ตุ๋ยว่าจะยอมออกที่เส้นเท่าไหร่ก็ไม่ดูกราฟอีกแหละ
ร้อย ใช่ ใช่
ใช่ใช่ผมดูแต่แต่ผมจะออกอย่างที่ผมบอกคือสมมติทุนผมห้าบาทอย่างเก่งผมต้องออกตอนหกบาท ผมจะต้องมีกำไรเสมอ
อืม
อืม
แต่ผมผมไม่รู้ว่ากราฟตอนนั้นเป็นยังไงเนาะแต่ว่าด้วยต้นทุนอ่ะผมจะบวกมาประมาณสักยี่สิบเปอร์เซ็นต์ผมจะออกแล้ว
อืม
ยังไงผมต้องล็อกไม่ว่าผมจะมันจะมาจากสิบบาทแล้วเหลือหกบาทผมก็จะขายที่หกบาท
อืม
ผมต้องเล่นแล้วผมต้องกำไรแค่นั้นเองครับ
ครับ
อืม
อืม อ่าจากในหนังสือของควอตเนี่ยครับอ่ากำไรท่าเดียวเนี่ยนอกจากคือเกริ่นรีวิวคร่าวๆก่อนในของหนังสือเล่มนี้ครับก็คือควอตจะเลือกเขียนบอกมาเลยว่าเลือกหุ้นด้วยวิธีอะไรสูตรสแกนคืออะไรนะครับหน้าเทรดมีอะไรบ้าง แล้วก็การวาง เอ็ม เอ็ม mindset แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยอีกอันหนึ่งที่สำคัญเนี่ยที่จะถามควอตเนี่ยก็คือตัวเขียน Pine Script เนี่ยอันนี้ควอตเขียนคือควอตจะเขียน Pine Script ไม่ว่าจะเป็นเส้น อี เอ็ม เอ หรือตัว ไอ เอส ไอ เนี่ยอันนี้ควอตเขียนทำไปเรียนมาเหรอครับถือว่าเขียนได้
เขียน เขียนเองครับ
อันนี้หาจากไหนฮะของควอตเนี่ย
เขียนเอง ก็ในในใน TradingView มันจะมี ถ้ากดตรง Pi Editor มันจะมี
อืม
มันเรียกว่า
ครับ
Document อยู่ ครับ ก็คือผมจบวิศวะมา มันก็พอที่จะเดาได้ครับ
อืม
แล้วก็ถ้าเกิดตรงไหนเราไม่รู้เรื่อง ผมก็จะ search ใน YouTube อะครับฝรั่งเขามีสอนหมดเลยครับ ผมก็เลยผมก็เลยแนะนำในหนังสือว่า
ครับ
ถ้าจะเรียนรู้หุ้นควรจะเป็นภาษาอังกฤษหมด
อืม
ใน Trading Journal ผมก็เลยทำเป็นภาษาอังกฤษ ด้วยครับ
อืม
เพราะว่าถ้าเกิดอยากไปเรียนรู้เองเนี่ยมันเร็วกว่าเยอะเลย
เออคือพูดถึง Trading Journal เนี่ยคือนอกจากอ่าได้หนังสือควอแล้วเนี่ยที่ส่วนตัวชอบมากกว่าหนังสือเนี่ยคือตัว Trading Journal คือจะวางเขียนคำนวณหมดเลยว่าทุนอยู่มีเท่าไหร่อยู่ตั้ง stop loss อ่าของ total total ของพอร์ตเนี่ยตั้ง stop ไว้เท่าไหร่อยู่จะซื้อแต่ละไม้เนี่ยซื้อได้ตัวกี่หุ้นกี่บาทแล้วก็มีเขียนบอกเลยว่าแบบอ่าหน้าเข้าเพราะหน้าเทรดอะไรตัวนั้นได้กำไรขาดทุนอะไรก็เขียนไว้โอ้ผมว่า คุ้มมากเลยนะฮะตัว Trading Journal ที่ควอทำมาเนี่ย
ขอบคุณครับ
ดีมาก
กำลังกำลังเดี๋ยวมีเวอร์ชันสองครับกำลังพัฒนาอยู่
อ่า
ครับ คือมันเป็นอย่างนี้ครับที่ผมสร้าง Trading Journal มาเนี่ย เพราะว่ามันมีช่วงหนึ่งที่พอร์ตหลังหลังจากที่ผมได้กำไรหุ้นไม้เอ่อเรียกว่าพลิกพอร์ตครั้งแรกเนี่ย ก็คือหลังโควิดแล้วผมไปเข้า ที คิว เอ็ม
ครับ
ครับเข้าที่เข้า ที คิว เอ็ม เนี่ย ตอนไม้สุดท้ายคือ all in เลยนะครับร้อย ร้อยเปอร์เซ็นต์ถือตัวเดียวทั้งพอร์ตเลย สาเหตุที่ผมกล้าเข้า ที คิว เอ็ม เพราะว่าตอนนั้นผมทำงานที่บริษัทขายประกันออนไลน์เหมือนกัน
อืม
เป็นบริษัทลูกของ วี จี ไอ ครับชื่อ
ครับ
Rabbit Finance ทำให้ผมมีข้อมูลเรื่องการขายประกันโควิด
อ่าฮะ
ผมมั่นใจว่าน่าจะเยอะกว่าคนส่วนใหญ่ในตลาดพอสมควร เพราะว่าผมรู้ว่าการขายประกันออนไลน์เนี่ย แล้วก็เป็นประกันโควิด ซึ่งเป็น product ใหม่เนี่ย มันทำได้ยากมาก เพราะผมเป็นคน drive product นี้เองเพื่อที่จะไปขายแข่งกับ
อืม
ที คิว เอ็ม คราวนี้ผมก็รู้ว่า ผมก็สามารถประเมินคู่แข่งได้ครับว่า ที คิว เอ็ม น่าจะขายได้ได้ดีกว่าเราประมาณเท่าไหร่ ก็ซื้อหุ้น ที คิว เอ็ม เลยครับ ครับ
ตอนอืมครับ
แล้วก็ ครับ ก็ซื้อไม้ ผมซื้อแบ่งซื้อหลายไม้นะครับ ก็ซื้อประมาณเจ็ดสิบบาทนะครับ ไม้แรกแล้วก็
ครับ
แล้วก็ซื้อเพิ่มเรื่อยๆ ตอนที่ break all time high ครับ แล้วก็ all in ไปตอนตอนที่ ที คิว เอ็ม ประมาณสักร้อยยี่สิบร้อยสามสิบประมาณนี้ครับ ผมก็ all in เข้าไป แล้วก็ตั้ง แล้วก็แล้วก็ตั้งก็คือตั้งขายตอนที่มันมันเริ่มหลุด อี เอ็ม เอ สามสิบห้า ลงมา
อืม
ครับผม ก็คราวนี้พอ
ก็คืออันนี้เป็นหุ้น run trend ตัวแรกใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ก็เลย
อืม
ก็เลย ผมก็เลย อ๋อ ไอ้ที่ที่ที่เสี่ยยักษ์เคยบอกว่าชัยชนะ ถ้ามันได้ได้ลองลิ้มลิ้มลองสักครั้งแล้วจะติดใจมันมันเป็นอย่างนี้นี่เอง
อืม
มันทำให้เข้าใจก็คือการขาดทุนทั้งหมดที่ผมเคยขาดทุนมา ตลอดระยะเวลาห้าปีเนี่ยมันกำไรด้วยเทรดนี้เทรดเดียว
อืม
จบเลยครับ แล้วก็แต่ว่าหลังจากนั้นก็มีขาดทุนต่อนะครับ เพราะว่าผมทำซ้ำแบบเดิมไม่ได้
อืม ครับ
มันฟลุกอะครับ รอบแรกครับ ผมก็ผมก็รู้ตัวว่าไอ้ที่มันกำไรรอบนั้นน่ะเราเราเรายังไม่มีแบบแผนที่ชัดเจนว่าทำแบบเนี้ยแล้วมันต้องทำแบบเดิมเนี่ยมันมันมีวิธีไหนบ้าง ก็เลยไปศึกษาเรื่องการเทรดหุ้นให้เป็นระบบ แล้วก็ไปเจอ Trading Journal ครับ ผมก็ลองลองเสียตังค์หลายหลายเจ้านะครับของฝรั่ง
อืม
ซึ่งมันก็ไม่มันมันมันไม่เข้ามือครับ พูดง่ายๆมันมันขาดอะไรบางอย่าง ก็เลยต้องสร้างขึ้นมาเอง ก็ก็เลยเป็น Trading Journal ที่ผม
อืม
แถมไว้ให้ในหนังสือ
อืมเข้าใจแล้วที่มาที่ไป
ครับผม